ลองนึกภาพตามดูนะครับ จากโรงเรียนเล็ก ๆ ที่สอนเฉพาะสตรีเพื่อเป็นครู กลายมาเป็นมหาวิทยาลัยยุคใหม่ที่เปิดสอนถึงเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้ นี่คือเรื่องราวการเดินทางที่ยาวนานกว่า 80 ปี ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ ซึ่งเส้นทางนี้สะท้อนการพัฒนาการศึกษาของไทยได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ เรามาค่อยๆ แกะรอยการเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมกันเลยครับ
มันก็น่าคิดนะครับว่า สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งเนี่ยจะเติบโตจากจุดที่ผลิตบุคลากรแค่ด้านเดียว ให้กลายเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนสารพัดศาสตร์ได้อย่างไร อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญคำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้
และเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่านี้ก็คือการเดินทางกว่า 8 ทศวรรษของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ ซึ่งบอกเลยว่าทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมาก ๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรก จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งต้องบอกว่ามาจากจุดกำเนิดที่เรียบง่ายมากๆ แต่ก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของทุกอย่างเลยครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ 2479 นะครับ สถาบันแห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นด้วยชื่อที่ชัดเจนมาก คือโรงเรียนสตรีฝึกหัดครูนครปฐม ภารกิจก็ตรงตัวเลยครับ คือมุ่งเน้นผลิตครูผู้หญิงสำหรับสอนในโรงเรียนประถมศึกษาโดยเฉพาะเลย ซึ่งก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เฉพาะทางมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ของสังคมในยุคนั้นจริง ๆ
แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครั้งแรกก็มาถึงครับในปี 2503 ครับ คือมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย อย่างแรกคือจากที่รับเฉพาะนักเรียนหญิง ก็เปิดรับนักเรียนชายเป็นครั้งแรก และอย่างที่ 2 คือขยายหลักสูตรไปสู่ระดับปกส ซึ่งมันเหมือนกับการทลายกำแพงเดิมๆ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาครั้งใหญ่ครั้งแรกของสถาบันเลยครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น เป็นแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน สถาบันแห่งนี้ก็ก้าวเข้าสู่ยุคของการเติบโตที่ชัดเจนขึ้นไปอีก นั่นคือการยกระดับตัวเอง สู่การเป็นวิทยาลัยครู สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ในยุคนี้คือความเร็วครับ คือภายในเวลาแค่ 3 ปีเท่านั้นเอง ตั้งแต่ปี 2511 ถึง 2513 มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เกิดขึ้นติด ๆ กันเลย ทั้งการเปลี่ยนชื่อให้กระชับขึ้น การย้ายที่ตั้งไปยังแคมปัสปัจจุบันบนถนนมาลัยแมนที่ใหญ่กว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดคือการยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยครูนครปฐมในปี 2513 ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นที่จะเติบโตอย่างชัดเจนมากครับ และแล้วก็มาถึงช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของสถาบันแห่งนี้เลยครับ เป็นช่วงเวลาที่ภารกิจเดิมที่เคยมีถูกทลายลงอย่างสิ้นเชิง เพื่อเปิดทางไปสู่ความหลากหลายที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ปีพศ 2527 ครับ ปีนี้คือปีที่เป็นหมุดหมายสำคัญจริง ๆ เป็นปีที่ประตูบานใหม่ถูกเปิดออก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของวิทยาลัยครูไปตลอดกาล
คำตอบอยู่ที่นี่เลยครับ การแก้ไขพระราชบัญญัติวิทยาลัยครู ซึ่งหัวใจของมันคือประโยคที่ว่า อนุญาตให้จัดการศึกษาในสาขาวิชาอื่น ๆ นอกเหนือจากการผลิตครูได้ครับ โอ้โห นี่คือการปลดล็อกครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ และผลลัพธ์ก็ไม่ต้องรอนานเลยครับ ปีต่อมาทันทีคือปี
2528 มีการเปิดหลักสูตรนอกสายครูรุ่นแรกขึ้นทันทีเลย และลองดูความหลากหลายสิครับ มีตั้งแต่วารสารศาสตร์และการประชาสัมพันธ์ การออกแบบ ไปจนถึงวิทยาศาสตร์การอาหาร พืชศาสตร์ อิเล็กทรอนิกส์ คือนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า วิทยาลัยแห่งนี้พร้อมที่จะก้าวไปสู่โลกที่กว้างขึ้นแล้วจริงๆ จากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาแห่งเกียรติยศสูงสุดครับ นั่นคือการได้รับพระราชทานนามราชภัฏซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่สำคัญมากๆ บนเส้นทางสู่การเป็นสถาบันอุดมศึกษาของแผ่นดิน เรามาไล่เลียงเส้นทางการยกระดับฐานะกันดูนะครับ จากโรงเรียนฝึกหัดครูก็มาเป็นวิทยาลัยครูในปี 2513 จากนั้นก็ได้รับพระราชทานนามเป็นสถาบันราชภัฏในปี 2535 และในที่สุดครับก็ได้แปรสภาพเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอย่างเต็มภาคภูมิในปี 2547 ซึ่งถือเป็นการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการเดินทางในยุคนั้นเลย และวันที่ 15 มิถุนายน 2547 ก็ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับ วันที่พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏมีผลบังคับใช้ เป็นการยืนยันสถานะความเป็นมหาวิทยาลัยอย่างสมบูรณ์ และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่อย่างแท้จริง ซึ่งการได้เป็นมหาวิทยาลัยเต็มตัวเนี่ยมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตแบบก้าวกระโดด เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความหลากหลายอย่างแท้จริง คือการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยในปี 2547 มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อครับ แต่มันคือการปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงออกมา จะเห็นได้จากกราฟเลยว่าจำนวนหลักสูตรนี้พุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ซึ่งมันก็สะท้อนการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการที่ซับซ้อนขึ้นของสังคมนั่นเอง และมันไม่ใช่แค่ปริมาณนะครับที่เพิ่มขึ้น แต่คือความหลากหลายที่น่าทึ่งมากจากจุดเริ่มต้นที่เน้นแค่ครุศาสตร์ศาสตร์เดียว ปัจจุบันที่นี่มีหลักสูตรครอบคลุมแทบจะทุกศาสตร์แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ บริหารธุรกิจ ไปจนถึงวิทยาศาสตร์สุขภาพและการพยาบาลเลยทีเดียว ภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่สรุปการเดินทางทั้งหมดได้ทรงพลังที่สุดแล้วครับ จากโรงเรียนสตรีฝึกหัดครูในวันนั้น ก้าวมาสู่การเป็นมหาวิทยาลัยที่วันนี้ เปิดสอนถึงระดับปริญญาเอก ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อจริง ๆ ครับ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและพัฒนาอย่างไม่เคยหยุดนิ่งเลยคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ เมื่อมองไปข้างหน้า ก้าวต่อไปของมหาวิทยาลัยแห่งนี้จะเป็นอย่างไร และจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคมไทยในรูปแบบไหนอีกบ้าง เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปอย่างยิ่งครับ